สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องเลขเด็ดจัดให้ เรามาจัดเลขเด็ดให้คุณที่บ้านขามน้อยนะครับ วันนี้ บ่ายแล้วนะท่านผู้ชม บ่ายสามโมงกว่านะครับ ที่เราเดินทางมาถึงที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ดูรถเข้ามาทำอะไรท่านผู้ชม ตักดินเหรอท่านผู้ชม เขาจะทำอะไรกันเนาะตรงนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับช่วงบ่ายวันนี้นะท่านผู้ชมอากาศก็ร้อนนิดๆนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจุดธูปไว้แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขที่แอดมินจุดไว้นะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับ นี่คือโบสถ์นะท่านผู้ชมนะเขากำลังสร้างกันอยู่นะท่านผู้ชม ก็ บูรณะโบสถ์กันอยู่นะท่านผู้ชมนะสำหรับในวันนี้เนาะ บ่ายๆแบบนี้ง่วงนอนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม กาแฟสักแก้วหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะจะได้ไม่ง่วงนะท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็นลูกอมกาแฟก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะอมไปเล่นๆเนาะ จะได้ไม่ง่วงนะท่านผู้ชมทำงานไปด้วยนะท่านผู้ชม ขอบคุณที่กดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดจัดให้นะท่านผู้ชมเนาะ ช่องเลขเด็ดจัดให้ของแอดมินก็ยอดคนติดตาม ก็ไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมท่านใดเนาะที่เข้ามาดูในคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องเลขเด็ดจัดให้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม วัดนี้ก็หมาเยอะนะท่านผู้ชมเนาะ แต่แอดมินก็เอาขนมมากินสามถุงเมื่อสักครู่นี้นะท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทองก็ยังไม่มีที่บังฝนนะท่านผู้ชมเนาะบังแดดบังฝนเนาะ เมื่อไหร่นะแอดมินจะถูกรางวัลที่หนึ่งมั่งนะท่านผู้ชมงวดที่แล้วแม่ตะเคียนทองที่นี่ให้เข้านะท่านผู้ชมเนาะ ศูนย์เก้าห้านะท่านผู้ชมแอดมินจำได้ที่แอดมินมาจุดธูปขอนะท่านผู้ชม ศูนย์เก้าห้าก็ออกเก้าห้ามาตรงๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็ไปชนกันกับ รถที่ดังที่กระท่อมราชสังขารหลวงปู่สวงนะครับ ที่นี่เนาะงวดที่แล้ว สำหรับใครที่อยากรู้ก็ย้อนเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมที่ช่องเลขเด็ดจัดให้เนาะ ว่าตรงกันกับที่แอดมินพูดหรือเปล่านะท่านผู้ชม อากาศค่อนข้างร้อนในยามบ่ายก็ดูแลตัวเองด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ทำงานอยู่นอก ข้างนอกนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ดูแลตัวเองเพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนนะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมนะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เพราะแอดมินไม่อยากจะทำคลิปยาวนะท่านผู้ชม เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็ ให้ดูครั้งหนึ่งก็คือจบไปเลยนะท่านผู้ชมไม่ต้องไปรอนานนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลข ของช่อง ของแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลขเด็ดจัดให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูนะท่านผู้ชม ช่องของเราก็ให้ตัวเลขถูกมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ มีไม่ถูกส่วนน้อยนะท่านผู้ชมแต่ส่วนมากช่องของเราก็ให้ถูกเนาะท่านผู้ชม ส่วนมากเลยนะท่านผู้ชมนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมที่ช่องของเราให้ถูกนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข ที่แอดมินจุดธูปวันนี้เนาะเลข ที่ออกมาครั้งแรกก็จะเป็นเลขสี่ เลขสามนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันว่าตัวเลขตัวที่สามจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับตัวเลขที่นี่เนาะ ก็งวดนี้ก็ขอให้เข้าเหมือนงวดที่แล้วเนาะแม่ตะเคียนทองเนาะ เพราะงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยเก้าห้านะครับ มันไปชนกับตัวเลขที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงที่วันนั้น แอดมินไปก็รถเกิดเสียงดังขึ้นมานะท่านผู้ชม ที่หมายเลขทะเบียนเขาห้าห้าเก้าห้านะครับก็ออกเก้าห้าตรงๆเลยนะท่านผู้ชม แต่เรามาจุดธูปขอที่นี่ก็เป็นเลขศูนย์เก้าห้าก็ออกเก้าห้าไปตรงๆเหมือนกันนะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็มาดูนะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ตัวเลขสวยๆนะครับจากช่องเลขเด็ดจัดให้เรามาจัดให้คุณ ถึงที่บ้านขามน้อยนะท่านผู้ชม จัดแบบสุดพิเศษให้สำหรับคุณนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามาดู คลิปของแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็ขออวยพรให้ทุกท่าน จงมีโชคมีลาภประสบแต่ความโชคดีนะท่านผู้ชมถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆเอารวยๆกันไปเลยนะท่านผู้ชมนะ จะได้มีเงินซื้อข้าวซื้อของกันนะท่านผู้ชมตัวเลขสวยนะท่านผู้ชมนะ ตัวสุดท้ายนะท่านผู้ชมน่าจะเป็นเลขสองนะท่านผู้ชมสวยงามมากนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลข สี่สามสองนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขสวยงามอย่างยิ่งอย่าลืมเก็บไปพิจารณานะท่านผู้ชม สี่สามสองเนาะสี่สามสามสี่สามสองสองสามสี่สองสองสี่นะท่านผู้ชม เก็บไปเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมเนาะ เราไม่ทราบว่าตัวเลขตัวไหนจะออกนะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินไม่ใช่เป็นกองสลากนะท่านผู้ชม แต่ตัวเลขในวันนี้สวยงามอย่างยิ่งนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเลขสองก็เป็นหมายถึงว่าเป็นตัวเลขแทนแห่งวันจันทร์นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ สี่สามสองนะท่านผู้ชมเนาะสี่สามสามสี่สามสองสองสามสี่สองสองสี่นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดจัดให้ เรามาจัดให้คุณแบบสุดพิเศษที่บ้านขามน้อยกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ สี่สามสองนะท่านผู้ชม สี่สามสามสี่สามสองสองสามสี่สองสองสี่นะท่านผู้ชม เก็บไปเป็น แนวทางนะท่านผู้ชมนะสำหรับซื้อลอตเตอรี่นะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้เนาะ ก็อย่าลืมนะตัวเลขสวยๆจากช่องของเรานะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ